สวัสดีครับ พบกับพระเครื่องเรื่องเล่ากับผมโคตรเซียนยิก คลิปที่ 4 นี้ เราจะพาท่านมาพบกับ พระ นิรันตราย พระนิรันตรายที่เราจะแนะนำวันนี้คือ หลวงปู่ทวด หลังนางกวัก พิมพ์ จิ๋ว เรียกว่าจิ๋วแต่แจ๋ว พระหลวงปู่ทวดเป็นพระนิรันตราย คือพกพาติดตัวแล้วจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายต่างๆ สำหรับ เหรียญ จิ๋วแต่แจ๋วนี้ ยังเสริมด้วย มหาเสน่ห์และโชคลาภ คือด้านหลังจะมีแม่นางกวัก เป็นพระที่มากด้วยประสบการณ์ พกพาติดตัวไว้จะปลอดภัยจากพยันตราย ต่างๆ จนมีคำพูด ที่พูดต่อๆกันมาว่า มีพระหลวงปู่ทวดพกพาติดตัวไว้ จะไม่ตายโหง หลวงปู่ทวดเป็นพระที่มีชีวิตอยู่ ในสมัยอยุธยาสมัยสมเด็จพระนเรศวรและพระเอกาทศรส ตามตำนานเล่ากันว่าท่านได้ มีปาฏิหาริย์ ให้เห็นหลายอย่าง เช่นเหยียบน้ำทะเลจืด เรามาดูรายละเอียดเกี่ยวกับเหรียญกันเลยนะ เหรียญจะเป็นรูป หลวงปู่ทวด อยู่ในซุ้มขอบเหรียญนะครับขอบเหรียญจะมีซุ้ม นั่งขัดสมาธิเพชร บนฐานบัวสองชั้น ชั้นบนก็จะมีบัว7กลีบชั้นล่าง7กลีบเช่นกัน องค์พระ สวยงามดูเข้มขลัง อายุพระก็สร้างเมื่อปี 2508 โดยร้านทองและนำไปให้พระอาจารย์ทิมปลุกเสก คือพระ เหรียญรุ่นนี้นี่ทันพระอาจารย์ทิม แห่งวัดช้างให้ ส่วนด้านหลัง ก็จะเป็น แม่นางกวัก ด้านหลังจะเรียบครับ มีแม่นางกวักอยู่ แม่นางกวักก็จะเสริมด้าน มหาเสน่ห์และโชคลาภ เรียกว่า พุทธคุณก็จะได้เพิ่มขึ้นจาก แคล้วคลาดจากพยันตรายต่างๆปลอดภัยจากพยันตรายต่างๆก็จะมีเสน่ห์และโชคลาภเพิ่มขึ้นนะครับ สำหรับผู้ที่ ชื่นชอบ เหรียญขนาดจิ๋วพกพาสะดวกจะเลี่ยมทองอัดพลาสติก พกพาไปไหนสะดวกครับ เลี่ยมทองก็อาจจะใช้งบน้อย ไม่เหมือน เหรียญใหญ่ๆนี้ก็จะใช้เนื้อทองเยอะยิ่งจะต้องค่าใช้จ่ายเยอะ เนื้อโลหะเป็นโลหะผสมหลายอย่างมวลสารที่นำมาผสม องค์พระก็ เกือบ60 ปีแล้ว56 ปีแล้วถ้าถึงปีนี้ปี 2564 นี้ ก็จะมีความเก่า โลหะก็จะเริ่ม มีความเก่าให้เห็น พระบาง น้ำหนักเบาเล็ก เรียกว่าจิ๋วแต่แจ๋ว ถูกใจคลิปนี้กด ไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ ทางรายการเรา สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ